HIV และว่าซิฟิลิสเนี่ยมันก็ เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งซิฟิลิสแล้วก็ HIV เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแล้วก็รวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วยนะครับ ก็จังหวัดที่หรือว่าพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือเมืองใหญ่ทั้งหลายอย่างที่บางจังหวัดที่มีนิสิตนักศึกษาเยอะๆพวกนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งน่าจะต้องไปเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่า เด็กๆนะครับบางทีก็อาจจะรักสนุกแต่ว่าเขา ไม่สามารถเข้าถึงวิธีการป้องกันได้อย่างดี
ศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทยเปิดเผยข้อมูลจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่น ซิฟิลิส หนองในแท้ หนองในเทียม หูด ไวรัสตับอักเสบ B C และเริมเป็นต้น ซึ่งพบว่าสาเหตุสำคัญมาจากการมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน รองศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ รองผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทยเปิดเผยว่า สถิติผู้มารับบริการตรวจเชื้อ HIV ที่คลินิกนิรนาม ศูนย์วิจัยโรคเอดส์และโรคติดเชื้อสภากาชาดไทย ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ถึงเดือนเมษายน 2568 พบว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ติดเชื้อ HIV คืออายุระหว่าง 20-49 ปีและพบว่าผู้ติดเชื้อ HIV เริ่มมีอายุน้อยลงเรื่อยๆ และพบผู้ติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง
HIV แล้วก็ซิฟิลิสเอา HIV ก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยก็คือกลุ่มคนที่อายุน้อยลงนะครับแล้วก็อีกกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่อายุมากขึ้นนะครับเกิน 40 ปีขึ้นไปเนี่ยก็พบมากขึ้นด้วยนะครับก็แสดงเห็นว่าการป้องกัน HIV เองเนี่ยในประเทศเราก็ยังอาจจะมีปัญหาอยู่ทั้งที่เรามีวิธีการในการป้องกัน HIV หลายวิธีนะครับเช่นการกินยาป้องกันนะครับเช่นยา PrEP แล้วก็ในปัจจุบันก็มียาฉีดด้วยแสดงว่าคนเนี่ยยังไม่เข้าถึงวิธีการป้องกันและก็ความรู้เรื่องของการป้องกัน HIV ด้วยวิธีการต่างๆบางคนก็ยังคิดว่าใช้ถุงยางแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ใช้นะครับจริงๆมันมียากินแล้วสำหรับการป้องกัน HIV แต่คล้ายๆกันนะครับทางกลุ่มที่อายุน้อยลงเนี่ยนะครับอายุน้อยมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นชายรักชายแล้วก็ถ้าในกลุ่มที่อายุมากเช่นเกิน 40 ปีขึ้นไปที่เราเจอเยอะขึ้นเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับที่เป็นทั้งชายรักชายแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น คนที่เป็นชายหญิงปกตินะครับคนปกติจริงๆเหมือนกันทั่วโลกนะครับเทรนด์เนี่ยก็คือพบเคสใหม่นะอายุน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวเลขของเราเองเนี่ยประมาณ 13% นะครับที่อายุประมาณ 20-25 ปีนะครับก็แสดงว่ามีสัดส่วนของคนที่เพิ่งแบบกำลังเรียนอยู่เลยนะครับเพิ่งจบ มัธยมปลายนะครับต่อจนถึงมหาลัยช่วงต้นเนี่ยนะครับมีการติด HIV เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขมันจะไปด้วยกันกับการที่ติดโรคทางเพศสัมพันธ์อื่นๆด้วยเช่นซิฟิลิสแล้วก็พวกหนองในแท้หนองในเทียม
สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้แก่ โรคหนองในแท้ หนองในเทียม เริมที่อวัยวะเพศ การติดเชื้อ HIV การติดเชื้อ HPV โลน ซิฟิลิส พยาธิในช่องคลอด ไวรัสตับอักเสบบี ซึ่งร้อยละ 30-40 ไม่แสดงอาการ และโรคบางโรคหากเคยรักษาหายแล้ว มีโอกาสเกิดซ้ำซึ่งนับเป็นสิ่งที่น่ากังวล เพราะสามารถแพร่กระจายสู่คนอื่นได้โดยไม่รู้ตัว ดังนั้น หากใครที่อยู่ในภาวะเสี่ยงเช่น การเปลี่ยนคู่ร่วมเพศสัมพันธ์บ่อย มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันด้วยถุงยางอนามัย และถุงยางอนามัยฉีกขาดขณะมีเพศสัมพันธ์ การใช้สารเสพติดร่วมขณะมีเพศสัมพันธ์ และมีการใช้เข็ม การนอนกับผู้ที่มีประวัติติดเชื้อมาก่อน โดยไม่มีการป้องกันอย่างถูกต้อง จึงควรไปตรวจคัดกรอง
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆขึ้นในปัจจุบันก็คือเรื่องของยาเสพติดนะครับที่มีการใช้ยาเสพติดที่ทำให้มีความรู้สึกทางเพศอยู่มากขึ้นแล้วก็นานขึ้นนะครับเช่นการใช้ยาไอซ์นะครับก็จะทำให้มีการ เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเพิ่มขึ้นครับในคนที่เล่นยาไอซ์เนี่ยนะครับจะติดมีโอกาสติดทั้ง HIV ซิฟิลิสแล้วก็ตับอักเสบซีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวัง แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนะครับมีการใช้พวกยาไอซ์ยาเสพติดพวกนี้เยอะขึ้นด้วย ต้องรู้ก่อนนะครับว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยเกือบ 30-40% ไม่มีอาการ มันคนที่มีเชื้ออยู่ก็จะไม่รู้เลยว่าตัวเองติดอยู่เช่นซิฟิลิส หนองในแท้หนองในเทียมพวกนี้นะครับบางคนมีเชื้ออยู่แต่ไม่มีอาการ นะครับ การที่เขาไม่มีอาการเนี่ยเขาก็จะแพร่กระจายให้คนอื่น ได้นะครับเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่เป็นอะไรถูกไหมฮะมันการดีที่สุดก็คือการตรวจคัดกรองต่างๆที่อาจจะต้องใช้ในการหาเคสที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ ในส่วนของคนที่มีอาการก็จะมีอาการตามชื่อโรคเลยนะครับเช่นหนองในแท้หนองในเทียมก็จะมีอาการ ปัสสาวะขุ่นมี หนองไหลออกจากท่อปัสสาวะนะครับหรือว่าซิฟิลิสเนี่ยถ้ามีอาการก็อาจจะมีไข้มีผื่นขึ้นผมร่วงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการของแต่ละโรคซึ่งมีโอกาส แสดงอาการได้ประมาณ 50% ถึง 60% 30-40% ของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไม่มีอาการนะครับคือสำหรับโรคซิฟิลิสเนี่ยเป็นโรคที่ป้องกันได้และก็รักษาได้นะครับแล้วก็ในคนที่ติดซิฟิลิสเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาการก็มีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อให้คนอื่น สถานการณ์ในปัจจุบันของซิฟิลิสเนี่ยนะครับก็พบว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ่งที่เรากังวลก็คือในผู้หญิงเนี่ยนะครับที่ติดซิฟิลิสเนี่ยมีโอกาสที่จะติด นะครับติดต่อผ่านไปยังลูกได้มันอัตราการติดซิฟิลิสแต่กำเนิดของบ้านเราก็คล้ายๆกับที่อเมริกาก็คือเพิ่มขึ้นนะครับจนเป็นที่น่ากังวลว่าเราจะต้องควบคุมเรื่องของซิฟิลิสอย่างดีนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น ซิฟิลิสในหญิงตั้งครรภ์แล้วก็ติดไปยังลูกนะครับเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับแสดงว่าการระบาดเนี่ยไม่ใช่ชายชายอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นชายหญิงและก็หญิงชายมันเริ่มขยายวงออกไปแล้วก็มีผลกระทบคือเด็กที่เกิดมาถ้าเป็นซิฟิลิสแต่กำเนิดเนี่ยมีโอกาสที่จะพิการ
สิ่งที่น่ากังวลคือการระบาดของโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ค่อนข้างเป็นวงกว้าง และพบว่าปัจจุบันโรคซิฟิลิสในหญิงตั้งครรภ์จำนวนมาก ซึ่งส่งผลต่อเด็กที่เกิดมาคือติดเชื้อซิฟิลิสตั้งแต่กำเนิด และมีโอกาสเป็นเด็กพิการ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนเข้ารับบริการตรวจคัดกรองเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่คลินิกนิรนาม ถนนราชดำริ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร สามารถ walk in ได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.สามารถใช้สิทธิ์ตรวจ HIV ได้ฟรี ปีละ 2 ครั้ง